กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับผมชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจครับผมครับนี่มาแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับบรรยากาศช่วงเย็นครับผมนะมีรถเข้าใหม่1คันนะครับเป็นนะครับ Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z Hi-lander นะครับคันนี้เป็นรถกระบะ4ประตูนะครับสีขาวมุกสวยๆเลยคันนี้นะครับผมนะครับรถปี 2019 นะครับผมนะราคาเพียงนะครับ 599,000 เกียร์ออโต้นะครับไมล์ 30,000 โลเท่านั้นลูกค้านะครับใครหาอยู่นะครับผมสภาพนี้นะครับผมนะสวยเกรด A นะครับผมนะตัวรถตัวถังบอดี้ต่างๆเดิมแท้ 100% นะครับผมภายนอกภายในใหม่ใสสะอาดหมดเลยนะครับผม ก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานสนุกคาด้วยนะครับผมมาครับเดี๋ยวชายพีจะพามาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันนะครับผมนะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูอยู่ที่หาอยู่นะครับกระบะ4ประตูแบบนี้นะครับผมนี่ นะครับงบไม่แพงครับผมนะได้นะครับหน้ากระจังโครเมียมนะครับผมสวยๆเลยนะครับนี่ไร้ริ้วรอยเลยนะครับหน้ากระจังโครเมียมเงาๆนะครับผมนี่คราบดำไม่มีขึ้นนะครับผมนะครับมาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับนี่ไฟ daylight ส่องสว่างตอนกลางวันนะครับนี่เปิดไว้ให้ดูแบบนี้เลยนะครับผมโคมไฟใหม่เลยนะครับใสๆนะครับโครเมียมคิ้วไฟก็สวยๆนะครับผมนะครับมาพร้อมกับตัวนะครับไฟตัดหมอกแท้เดิมของตัวโรงงานแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผมฝาครอบตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกสีดำสวยๆนะครับผมนะสภาพดีเลยนะครับโครเมียมต่างๆสวยเดิมหมดนะครับผม นะครับมิติตัวรถนะครับเหลี่ยมสันต่างๆนะครับสวยๆคมๆเลยนะครับตัวรถสีขาวมุกครับผมช่องลมกันชนหน้านะครับนี่สภาพนี้เลยนะครับผมนะไม่มีแตกหักนะครับผมนะนี่ใหม่ครับผมนะสภาพดีนะครับสีไม่ด่างนะครับผมนี่เรนไฟหน้าด้านขวาครับผมสภาพเดียวกันนะครับหน้าเรนนะครับสภาพใสนะครับผม รอยขีดข่วนรอยขนแมวต่างๆนะครับรอยสะเก็ดหินไม่มีเลยนะครับลูกค้านี่ให้ตากล้องซูมให้ดูชัดๆก็ได้นะครับผมนะสวยจริงนะครับผมนะสภาพสวยเลยนะครับ ตัวรถใหม่มากครับผมนะไมล์ 30,000 โลเท่านั้นปี 19นะครับผมคันนี้นะครับ มาจัดไปได้เลยนะครับผมนะ นี่ครับผมนะมาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับผม นี่ครับสีผิวพรรณของเขาต่างๆนะครับผมนะตัวรถนะครับ สีเสมอกันเลยนะครับผมนะร่องกันชนหน้าไม่มีดุ้งนะครับผมนะนี่เหลี่ยมสันนะครับโค้งๆกลมๆสวยๆนะครับผม นี่นะครับมาดูล้อแม็กกันบ้างครับผมล้อแม็กคันนี้ขอบ 18 นะครับแม็กแท้เดิมโรงงานจับคู่กับยาง Bridgestone นะครับผมเดี๋ยวผมดูปียางให้นะครับ คันนี้นะครับได้ยางปี 2023 ด้วยนะครับยางใหม่เลยนะครับผมนะยางปี 23 นะครับ นี่นะครับใหม่ๆนะครับผมนะดูดอกยางครับผม นะนี่ครับผมแทบจะไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับผมนะดอกยางใหม่เลยตุ่มยางอยู่ครบนะครับผมออกไปใช้งานอย่างเดียวครับผมนะไม่ต้องไปเปลี่ยนครับกระโดดซุ้มล้อนะครับโครงสร้างต่างๆแท้เดิมโรงงานแน่นอน 100% นะครับผมนะตัวนี้นะครับระบบช่วงล่างนะครับผมนะนี่เดิมๆเลยนะครับผมคัดทรงคัดซีต่างๆนะครับไม่มีสนิมขึ้นครับผมพลาสติกอยู่ครบหมดนะครับหมุดยึดไม่มีหายนะครับผมกระจกมองข้างตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับผมนะตัวนี้นะครับฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับได้ไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับผมนะฐานกระจกใหม่ๆเลยนะครับ อักษรตัวรถอยู่ครบหมดนะครับนี่มาให้ครบหมดทุกอย่างนะครับผมมิติตัวรถนะครับตัวเหลี่ยมสันนะครับตัวประตูนะครับผมนะยาวๆเลยนะครับเดินถึงแผงกระบะด้านท้ายเลยนะครับผมนะคมๆสวยๆนะครับบันไดข้างครับผม นี่นะครับใหม่เลยนะนี่ครับผมนะแทบจะไม่มีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาเลยนะครับผมสวยครับผมนะตัวนี้นะครับ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะนี่สติกเกอร์นะครับ กระจกนะครับผมอยู่ครบหมดนะครับผมนะนี่ ของแท้ครับผมนะอยู่ครบทุกบานครับ คิ้วริดน้ำขอบกระจกครับผมนะนี่นะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีดุ้งไม่มีงอนะครับผมนะสภาพสวยเดิมหมดนะครับผม มาดูภายในตัวรถกันบ้างนะครับผมนะตัวนี้นะครับเบาะ รุ่นนี้นะจะเป็น 1.9 Z นะครับผมนะตัวนี้จะมาเป็นเบาะผ้านะครับผมนะเบาะผ้าตัวนี้แท้เดิมโรงงานเบาะไม่สกปรกไม่ช้ำนะครับผมนะเบาะทรงสปอร์ตสวยๆนะครับผม สภาพดีนะครับผมนะนี่ไม่มีรอยยับรอยขาดเลยนะครับผมนี่ปีกเบาะแน่นๆหมดนะครับผมนะเบาะไม่มียุบไม่มีหักนะครับสันเบาะต่างๆนะครับผมนะสวยเลยนะครับผมนะสภาพดีมากครับผมนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับมาดูเลขไมล์ตัวรถกันครับผม นี่นะครับ นี่หน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม นะครับเลขไมล์ดูครับผม 32,000 นะครับ381 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมนะได้พวงมาลัย multifunction แล้วนะครับผมนี่ พวงมาลัย multifunction ครับผมนะ cruise control มีให้ครบแล้วนะครับตัวนี้นะครับผมนะฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นควบคุมหน้าตัวเครื่องเสียงนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนี่รับสายโทรเข้าโทรออกนะครับผมที่สำคัญครับผมคันนี้นะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมนี่ดูหัวเกียร์ครับผม ใหม่ๆเลยนะหัวเกียร์สวยๆนะครับแผงครอบเกียร์ต่างๆนะครับผมนะ นี่ครับผมไฟในตัวคอนโซลตัวนี้จะเป็นไฟสีส้มนะครับผมนะนี่มิติตัวรถสวยๆนะครับหน้าจอนะครับเป็นวิทยุ CD นะครับผมนะใช้งานได้หมดครับผมนะปกติเลยนะครับ FM วิทยุ CD ต่างๆนะครับผมนะแอร์เป็นมือบิดนะครับผมนะ ลมแรงมากครับผมนะตัวนี้นะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม นะครับมาดูคอนโซลหน้าตัวรถกันบ้างนะครับผมนะตัวนี้คอนโซลหน้านะครับสภาพนะครับ ไร้ริ้วรอยเลยนะครับผมนะคราบกงคราบกาวคราบด่างไม่มีนะครับผมนะนี่ดูเก๊ะเก็บของนะครับนะตัวนี้เป็นสีดำ piano black ตัวนี้เป็นหนังนุ่มๆนะครับผมนะ นี่คอนโซลเก๊ะตรงกลางด้านบนนะครับผมนะนี่ครับ นี่ไม่ชำรุดไม่เสียหายนะครับผมนะเก็บของได้หมดนะครับผมนะ ครับนี่ครับผมนะ กระจกมองข้างพับตัวปรับไฟฟ้านะครับผมนะแต่ว่าเวลาพับนะครับต้องพับด้วยมือนะครับผมปรับระดับสูงต่ำไฟนะครับผมนะนี่ช่องเก็บเหรียญนะครับเล็กๆน้อยๆที่วางแก้วน้ำมีให้ครบหมดนะครับคันนี้นะครับผมนะ สวยครับผมนะรถสภาพใหม่เลยนะครับไมล์ 30,000 โลดูแผงประตูครับ นี่ใหม่ๆนะครับผมนะออก นะครับผมบอกเลยนะครับสภาพน้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับผมนะรถสภาพนี้นะครับสวยเกรด A บวกๆเลยนะครับผมนะโครงสร้างตัวรถนะครับผมตัวนี้เดิม 100% นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมานะครับไม่มีรอยต่อของการทำสีนะครับผมขอบยางไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะครับผมนะนี่ดูตัวหัวน็อตครับ นอกในซ้ายนอกในบนล่างนะครับนะไม่มีขันไม่มีแกะนะครับผมนะดูบนล่างเลยนะครับบานพับแท้เดิมหมดนะครับสีเสากลางตัวนี้นะครับไม่มีรอยต่อของการทำสีนะครับผมนะนี่ตัวบันไดเหล็กด้านในดูครับรอยครูดรอยถลอกไม่มีเลยนะครับผม นะครับคันนี้นะครับติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับผมนะลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปติดฟิล์มไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับผมนะน้ำมันเครื่องไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเราจัดการให้หมดนะครับผมนะ มาดูในภายในของตัวนะครับห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับผม นี่นะครับเบาะห้องผู้โดยสารกว้างมากๆนะครับลูกค้า นะครับเบาะใหญ่เลยนะครับนั่งสบายแน่นอนนะครับผมเบาะผ้านั่งนุ่มๆนะครับเดินทางต่างจังหวัดนะครับผมนะนั่งนอนสบายนะครับเหยียดแข้งเหยียดขาได้นะครับผมนะไม่แออัดนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้คู่หน้าแล้วนะครับผมนะ ยางปูพื้นนะครับยางนะครับยางพรมต่างๆนะครับผมนะมีให้ครบหมดนะครับผมนะสภาพใหม่เลยไม่สกปรกนะครับ ฝ้าเพดานนะครับผมนะไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับผมนี่คราบรอยนิ้วมือไม่มีเลยนะครับผมนะ สวยเลยนะครับผมคันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสีเสาหลังเก๋งนะครับผมนะหลังขวาดูครับ สภาพสีเดิมหมดนะครับผมนะไม่มีกลับสีเปลี่ยนสีมานะครับผมแผงประตูก็ใหม่ๆสภาพสวยๆนะครับ นี่แผงกระบะนะครับโป่งสวยๆนะครับผมนะไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับนะรอยลักยิ้มไม่มีเลยนะครับสภาพสีนะครับผิวพรรณต่างๆนะครับใสเงาฉ่ำเลยนะครับผมนะดูตัวล้อแม็กครับผมรอยเบียดรอยครูดไม่มีเลยนะครับฝาครอบดุมล้อดูครับใหม่ๆนะหัวนงหัวน็อตเงาๆหมดครับผมยางปี23ครับผมนะใช้งานต่อได้ยาวๆครับผมนะตัวนี้นะครับนี่นะครับกระโดดซุ้มล้อแผงกระบะครับผมนะโครงสร้างต่างๆเดิมหมดนะครับรวมถึงตัวคัสซีนะครับผมนะไม่เคยตัดไม่เคยเจาะนะครับผมนะรอยเชื่อมไม่มีเลยนะครับเดิมแท้ 100% หมดนะครับผม นะครับด้านหลังของตัวรถนะครับผมนี่ไฟท้ายนะครับด้านบนนะครับจะเป็น LED แล้วนะครับผมนะที่เหลือจะเป็นหลอดไส้นะครับเรนไฟดูครับผมนะสภาพใหม่กริบครับผมนะร่องรอยนะครับรอยแตกรายงานไม่มีเลยนะครับผม นี่กันชนหลังของแท้ติดรถนะครับใหม่ๆอย่างนี้เลยนะ ใหม่จริงนะครับลูกค้าคันนี้ไมล์ 30,000 โลเท่านั้นนะครับผมนะรถปี2019ครับผมนี่มือเปิดฝาท้ายครับผมเป็นโครเมียมนะครับไร้ริ้วรอยเลยนะครับผมนะใหม่มากๆนะครับเหลี่ยมสันตัวฝาท้ายต่างๆอยู่ครบหมดนะครับผมรอยบุบไม่มีเลยนะครับ นี่ครับผมนะดูแม็กไลเนอร์บ้างนะครับผม ใหม่กริปครับผมนะมองไม่เห็นร่องรอยผ่านการใช้งานมาเลยนะครับผม นะครับรอยครูดรอยถลอกไม่มีเลยนะครับลูกค้าใหม่มากครับผมนะตัวนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม นี่นะครับรถสวยเกรด A จริงนะครับผมนะคันนี้นะครับ 1.9 ตัว Z Hi-lander นะครับผมนะปี2019นะครับผมไมล์ 30,000 โลนะครับ ดูโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรอยเชื่อมรอยซีลต่างๆแผงใต้ฝาท้ายดูครับ เดิมหมดดูครับผมนะความเกลี้ยงของเขานะครับผมนะ clean ๆเลยนะครับผม นี่ดูครับใหม่ๆเลยนะครับรถไม่สกปรกไม่ช้ำนะครับสนิมไม่มีขึ้นนะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าดูอยู่นะครับสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับผม นะครับเรามีแอดมินทีมงานรอตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมนะนี่ครับมิติด้านข้างตัวรถฝั่งซ้ายนะครับผมนะตัวแผงกระบะนะครับนี่ นะครับคมๆสวยๆนะครับสีเงาๆนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างหน่อยนึงนะครับผม นี่ครับช่วงล่างของตัวรถนะครับยางอะไหล่อยู่ครบหมดเพลาคงเพลาขับแหนบเนิบนะครับผมนะสนิมไม่มีขึ้นนะครับผมนะสภาพนะครับใหม่มากๆผมบอกเลยนะครับใหม่จริงคันนี้นะครับผม นี่ ไม่จกตานะครับนะลูกค้ามาดูตัวรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตรงปก 100% นะครับผม นะครับล้อแม็กฝั่งซ้ายดูครับผม นะครับสภาพใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะล้อแม็กแท้นะครับยางปี 23 นะครับผมนะ4ล้อนะครับผมนะให้ยางใหม่ไปเลยนะครับ กระโหลกซุ้มล้อเดิมๆนะครับคัดทรงคัดซีดูครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม ร่องรอยไม่มีนะครับนี่ดูเหลี่ยมสันตรงประตูด้านฝั่งซ้ายนะครับนะนี่ตั้งแต่ประตูหน้ามาครับผมนะ สวยๆคมๆนะครับผมนะมือเปิดนะครับเป็นโครเมียม4บานนะครับ นี่ภายในห้องผู้โดยสารฝั่งซ้ายครับผม นี่ครับให้ตากล้องดูนะครับผมนะเบาะไม่สกปรกไม่มีรอยเลอะนะครับผมนะเบาะไม่ช้ำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมสวยๆครับผมนะนี่สีเสาหลังเก๋งด้านในหลังซ้ายต่างๆนะครับ เดิมๆหมดนะครับผมนี่ดูแผงประตูนะครับ ความใหม่ของเขานะครับ ผมลูกค้า นี่ครับรอยแตกรอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับผมนะ ได้รถใหม่ครับผมนะคันนี้นะครับลูกค้าไปซื้อป้ายแดงนะครับ ราคานี้ได้แค่อีโก้คาร์ขับเท่านั้นนะครับผมนะแต่ถ้ามาที่สนุกคาร์นะครับได้กระบะ4ประตูไปใช้งานเลยนะครับ599,000ดูครับสติกเกอร์นะครับเสาประตูต่างๆ ขอบยางดูครับ ใหม่กริบครับผม นะผมบอกเลยว่าหาตำหนิตัวรถไม่มีนะครับผมนะคันนี้มาดูตัวรถจริงที่ร้านได้นะครับผมใหม่ทุกจุดครับผมคันนี้นะครับ นะครับผมนะสติกเกอร์นะครับผมนะตัวอักษรต่างๆที่กระจกนะครับผมนะอยู่ครบหมดนะครับ4บานเลยนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับเป็นฟิล์มนะครับ 3M นะครับผมตัวนี้นะครับได้ฟิล์ม 3M รอบคันเลยนะครับผม นี่ครับเบาะด้านหน้านะครับผมนะผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับผม เบาะใหม่มากครับผมนะใหม่กริบเลยนะครับอย่างกับของใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะถ้าไม่บอกว่าเป็นมือสองผมบอกเลยนะครับดูไม่ออกนะครับผม เนี่ยครับเบาะใหม่มากครับผมนะฐานเบาะนะครับ พื้นนะครับผมนะตัวกำมะหยี่ตัวนี้นะครับดูนะครับไม่สกปรกเลยนะครับผมนะ
สภาพป้ายแดงเลยคันนี้
ใช่ครับผมนะผมบอกตากล้องบอกสภาพป้ายแดงนะครับ ดูครับผมนะสีเสากลางครับผม นะครับ เดิมหมดครับผมตัวนี้นะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมนะ นี่ฝุ่นคราบทรงสกปรกไม่มีเลยนะครับผมนะรถใหม่มากๆนะครับผมนะหัวนงหัวน็อตไม่ขันไม่แกะนะครับผม
คันนี้อยู่นานไหม
ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะผมว่าคลิปนี้ออกไปนะครับผมนะผมเชื่อว่าไปไวแน่นอนนะครับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับผมต้องรีบตัดสินใจนะครับช้าหมดนะครับ ติดจองแน่นอนนะครับผมนะคันนี้นะครับนี่กระจกนะครับ สวยเดิมหมดนะครับผมนะล้อมงล้อแม็กด้านหน้าซ้ายรอยเบียดรอยขูดไม่มีนะครับฝากระโปรงดูครับรอยสะเก็ดหินไม่มีเลยนะครับคราบขี้ไคลตัวรถไม่มีเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะลูกค้าดูอยู่สนใจนะครับโทรมานะครับหรือว่า add ไลน์ที่เบอร์โทรที่ขึ้นโชว์ด้านล่างอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับผมนะโทรมาหาน้องพีนะครับผมนะหรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับเรามีแอดมินรอตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับลูกค้านะครับผมนะครับคันนี้นะครับ 599,000 เท่านั้นนะครับผมนะผ่อนอยู่นะครับประมาณ 10,000 ถึง 10,000 เท่านั้นนะครับผมนะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ด้วยนะครับหรือว่าลูกค้านะครับจะตั้งงบดาวไว้นะครับผมนะนี่ถ้าลูกค้าดาวนะครับผมนะค่างวดก็จะถูกลงตามที่งบดาวของลูกค้านะครับผมนะนี่ครับผมนะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผมนะไปครับ มาครับผมนะดูให้ครบนะครับผมนะดู body แล้วดูภายในเราต้องดูห้องเครื่องครับ มาครับผม มาให้ตากล้องนะครับแผนให้ดูนะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมห้องเครื่องใหม่กริปนะครับผมนะนี่ดูฝาครอบเครื่องดูครับ เครื่องเดิมเทอร์โบเดิมนะครับผมนะตัวนี้ระบบไอเสียเดิมหมดนะครับ นี่ไม่มีเปลี่ยนไม่มีจูนไม่มีแต่งนะครับคันนี้ไม่เคย remap มานะครับผมนะตัวรถเดิมๆหมดนะครับ ดูนะครับผมนะห้องเครื่องใหม่มากๆนะครับผมนะผมบอกไมล์30,000นะครับ บอกเลยนะครับ สภาพตัวรถนะครับ ยิ่งกว่าไมล์30,000อีกนะครับผมนะนี่หม้อนงหม้อน้ำจุดนะครับรอยแต้มสีต่างๆนะครับผมนะ ใหม่หมดเลยนะครับท่อยงท่อยางนิ่มๆใหม่ๆดำๆนะครับผมนะนี่ดูแคมรัดนะครับผมนะ ใหม่กริปครับผมคานหน้านะครับผมนะแผ่นเพจดูครับนี่รอยแต้มสีโรงงานยังอยู่นะครับผมนะไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะครับผมนี่แผงซับในบางคนหน้าต่างๆดูครับ สวยมากครับผมนะ ผมบอกเลยนะครับ ใหม่จริงๆคันนี้นะครับผมนะไม่รู้จะพูดตรงไหนนะครับผมหัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับผมนะบานพับแท้เดิมหมดนะครับแผงจิ้งหรีดดูครับ อย่างกับเพิ่งแกะถุงพลาสติกอะครับผมบอกเลยนะครับ ใหม่มากๆครับผมนะผมบอกเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ลงเงาเลยนะครับ ผมนะดูครับสภาพ นี่เนื้อพลาสติกดำๆเลยนะครับ ไม่ซีดนะครับ ผมนะแผงใต้กระจกนะครับ เหล็กตัวนี้ดูครับ นี่ นะครับสนิมไม่มีขึ้นนะครับ ใหม่มากนะครับ ยิ่งดูครับมองดูแผงหลังเครื่องด้านในนะครับ ผมตัวฉนวนกันความร้อนนะครับฝุ่นยังไม่มีเกาะเลยนะครับ ผม นี่ดูครับผมนะหัวน็อตดูครับบานพับฝากระโปรงหน้าซ้ายขวานะครับ ผมนะใหม่กริบหมดเลยนะครับซับในบางโคนดูครับผมนะนี่ นะครับให้ตากล้องแพนไปให้ดูครับนะช่วงนี้ผมนะ นี่ครับ กระโหลกซุ้มล้อคราบเลอะคราบฝุ่นไม่มีเลยนะครับ ผมนะ ใหม่กริบใหม่มากๆครับผมนะคันนี้นะครับรถปี 19 ด้วยนะครับ ผมนี่ครับฉนวนกันความร้อนฝากระโปรงนะครับ ผมนะไม่มีตรงไหนเปื่อยยุ่ยนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับ ผมนะฉลากคำเตือนฝากระโปรงอยู่ครบหมดนะครับ ผมนะคันนี้สภาพสวยนะครับ A A A นะครับผมนะผมบอกเลยนะคันนี้นะ Triple A เลยนะครับ ผมนะลูกค้านะครับดูอยู่นะครับ อย่ารอช้านะครับ ผมนะผมบอกเลยนะครับ ลูกค้าที่โทรเข้ามานะครับ ผมนะน้องคันนั้นอยู่ไหมคันนี้อยู่ไหมไปแล้วทั้งนั้นนะครับ ผมนะลูกค้าคันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ สวยเกรด A นะครับ น้องพีนะครับ ผมนะรีวิวมาหลายคันนะครับ ก็ไม่เคยเจอแบบว่าจะสวยนะครับ สภาพดีขนาดนี้นะครับ ผมนะคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ผมนะผมฝากไว้ด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนะถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับ ผมนะน้องพีทรงโจรขออภัยด้วยนะครับ ผมนะครับแต่ก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานสนุกคาและก็น้องพีทรงโจรโดนใจด้วยนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมนะลูกค้าอย่ารอช้านะครับ ผมนะช้าหมดอดไม่ได้ขับตามคอนเซปต์เลยนะครับ ผมนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ ผมนะฟ้าครึมๆฝนมาอีกแล้วนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ